สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ สู่คู่สู่คนนะครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮานะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ บ่าว chon ก็มีข่าวดีมาฝากสำหรับพี่น้องชาวสวนยางพารานะครับ ซึ่งบ่าว chon ก็ทำอาชีพเกษตรนะครับ เป็นเกษตรกรโดยตรงนะครับ โดยทำไร่ทำนานะครับ ทำสวนนะครับ ทั้งสวนยางพาราก็ทำคือกันนะครับ ก็มีข่าวดีจาก กยท. นะครับ ซึ่งเร่งหารือกับสภาพัฒน์ก่อนนำเสนอ กนย. พิจารณานะครับ ซึ่งเมื่อเร็วๆ นี้นะครับ การยางแห่งประเทศไทยนะครับ หรือ กยท. นะครับ จัดการประชุมหารือแนวทางการเสนอโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 4 ร่วมกับสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ผ่านระบบประชุมทางไกลออนไลน์หรือซูมนั่นเองนะครับ เพื่อหาข้อสรุปหลักเกณฑ์การจ่ายเงินโครงการ ก่อนนำเสนอคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ หรือ กนย. พิจารณาเห็นชอบ พร้อมส่งเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเกษตรกรนะครับ ก็ถืออีกเป็นทิศทางข่าวดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่การยางแห่งประเทศไทยนะครับ จะผลักดันให้พี่น้องได้รับเงินเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกยางพารานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับ ที่พี่น้องชาวสวนยางจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างนะครับ ซึ่งในปีนี้ราคายางก็ถือว่าดีขึ้นนะครับพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ดีเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งล่าสุดนั่นนะครับ นายสุขทัศน์นะครับ ต่างวิริยกุล รองผู้ว่าการด้านการปฏิบัติการ เปิดเผยว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 4 เป็นโครงการที่สามารถช่วยเหลือเกษตรกรในกรณีที่รายได้ของเกษตรกรลดลงจากรายได้ที่คาดว่าเกษตรกรควรจะได้รับ และลดผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยางกว่า 1.8 ล้านราย ในพื้นที่สวนยาง 19 ล้านไร่ และคาดว่าจะใช้งบประมาณดำเนินการทั้งสิ้น 1.6 หมื่นล้านบาท ซึ่งล่าสุดนั่น กยท. ได้ประชุมหารือกับทางสภาพัฒน์ เพื่อปรับปรุงแก้ไขโครงการในเรื่องของงบประมาณและหลักเกณฑ์การจ่ายเงิน เพื่อนำเสนอ กนย. พิจารณาให้ความเห็นชอบ ก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาให้พร้อมจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางนะครับ ซึ่งจะได้เร่งรัด เมื่อผ่านคณะรัฐมนตรีก็จะได้เร่งรัดเงินช่วยเหลือเกษตรกรอย่างเร่งด่วนที่สุดนะครับ เพื่อให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับพี่น้องชาวสวนยาง ในส่วนของราคายางมีการปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้น โดยได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการเตรียมเข้าสู่ฤดูปิดกรีดยางนะครับ และปริมาณยางเริ่มลดลง จำเป็นต้องจัดซื้อยางเพื่อสร้างความมั่นคงในภาคการผลิต ซึ่งจะทำให้ความต้องการยางเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ จึงเป็นทิศทางที่ดีของพี่น้องชาวสวนยางในขณะนี้นะครับ ที่ราคาขยับปรับขึ้น ซึ่ง กยท. นะครับ ก็จะหารือนะครับ ปรับปรุงแก้ไขนะครับ ที่จะเกณฑ์นะครับ หลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นจั่งใดก็รอกันต่อไปนะครับ พี่น้องรอเบิ่งนะครับ ว่าเฮาจะได้รับเงินชดเชยหรือบ่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง หลังจากพี่น้องชาวนาก็ได้รับไปแล้วนะครับ ก็ต่อมานะครับ ก็รอลุ้นของพี่น้องชาวสวนยางเฮานะครับ ว่าจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างหรือบ่ การประกาศราคาจะอิงตามตลาดจริงหรือบ่นะครับ ตามราคาจริงหรือบ่นะครับ สำหรับพี่น้องชาวสวนยางเฮานะครับ ก็เตรียมโตกันรับเงินในส่วนนี้กันนะครับ สำหรับมื้อนี้นั่นบ่าวชนก็มีข่าวดีมาเว้าจาโซเลนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้บ่าวชนนำนะครับ พี่น้อง
บัวนางจังลูก